ลูกอายุ34 ปีเกิดที่จังหวัดมุกดาหาร เป็นนักบุญอีสานได้มีโอกาสเข้าวัดครั้งแรกโดยการชักชวนของน้าสาว ประมาณปี26เคยเป็นอาสาสมัครช่วยงานฝ่ายอธิษฐานธรรมของวัดได้เป็นกรรมการชมรมพุทธศาสตร์ทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับหมู่ญาติและเพื่อนๆอยู่ณช่วงเวลาหนึ่ง จนประมาณปี 2533 จึงเริ่มแสวงบุญไปตามแหล่งพระกรรมฐานสายอื่นเช่นพระอาจารย์มั่นเรื่อยมา จนถึงช่วงที่วัดเริ่มมีการสร้างธรรมกายเจดีย์พี่สาวซึ่งเป็นอุบาสิกาอยู่ที่วัด ก็ได้เริ่มชักชวนให้สร้างองค์พระธรรมกายประจำตัว ประกอบกับตัวลูกเองก็เริ่มมีความเป็นห่วงในข่าวคราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับวัด ได้ยินได้ฟังคนทั่วไปวิพากษ์วิจารณ์วัดในทางเสียหาย ก็รู้สึกไม่สบายใจ จึงทำให้มีโอกาสกลับเข้าวัดอีกครั้งทำหน้าที่ ในการให้ความกระจ่าง ในสิ่งที่ตนเองเคยสัมผัสวัดมาในอดีตอีกครั้ง โดยการอธิบายแก้ข้อสงสัยต่างๆและตอบคำถามเรื่องราวของวัดเรื่อยมา ในราวปี 2539 จึงได้เริ่มสั่งสมบุญโดยมีพี่สาวเป็นกัลยาณมิตรต้นแบบในการกลับมาครั้งนี้และด้วยความหวังที่จะเป็นหนึ่งในกองทัพธรรมที่จะมุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรมติดตามหมู่คณะสร้างบารมีกันตลอดไป บุญที่ลูกได้สั่งสมไว้จากในอดีตเท่าที่นึกออก ก็ได้แก่บุญซื้อที่ดินสร้างธุดงคสถาน ซื้อต้นกัลปพฤกษ์เจ้าภาพบัวธรรมทายาทกรรมการกองผ้าป่ากรรมการกฐิน ประธานกองกฐินคุณยาย ร่วมบุญกฐินองค์พระภายนอกหนึ่งองค์องค์พระสังฆาธิการหนึ่งองค์บุญปล่อยปลาบุญสร้างหอฉันบุญเททองหล่อรูปหลวงปู่ บุญสังฆทาน 3,000 วัดเป็นต้นในใครได้ทำบุญหล่อรูปหลวงปู่มั้งจะเนี่ย ดีจัง การทำหน้าที่กัลยาณมิตรของลูกที่ผ่านมายังจำกัดอยู่แต่เฉพาะหมู่ญาติ บางคนที่มีศรัทธา เพราะงั้นก็โดนกระแสหมู่ญาติบางท่านคัดค้านต่อต้านไม่เห็นด้วยอยู่เสมอๆโดยยังมีความเชื่อผูกพันในธรรมเนียมแบบจีนอยู่มาก ซึ่งในจำนวนนี้ครอบครัวคุณลุง จะเป็นครอบครัวที่เหนียวแน่น ติดยึดในธรรมเนียม ความเชื่อแบบจีนมากที่สุด ในขณะที่ครอบครัวของลูก คุณพ่อยังมีความเชื่อที่ค่อนข้างผ่อนคลายมากกว่า แต่ครอบครัวเราทั้งสองครอบครัวก็มีความสนิทสนมกันมาก ซึ่งทั้งสองครอบครัวนี้ คนที่มีศรัทธาและเข้าวัดพระธรรมกายมีเพียงลูกและคุณแม่เท่านั้น ส่วนคนอื่นๆก็มักจะมีเหตุข้ออ้าง นานาประการเช่นวัดนี้รวยแล้วเป็นต้น แต่ลูกเองก็ไม่เคยคัดค้านในการทำบุญสร้างกุศลที่ใดเลย มีเท่าไหร่ก็จะแบ่งออกมาทำบุญตามกำลังตลอด ซึ่งมีบ้างที่ลูกจะชักชวนให้พี่น้องไปวัดกรรมฐานแถวบ้านหรือจังหวัดใกล้เคียง ในจำนวนนี้จะมีพี่ชายซึ่งเป็นลูกชายของคุณลุง จะชอบไปวัดพระป่ากรรมฐานกับลูกบ่อยๆเมื่อมีโอกาส มากกว่าคนอื่นๆที่ไม่ค่อยจะสนใจที่เขาวัดทำบุญ พี่ชายอายุ36 ปีเป็นบุตรคนที่3ของคุณลุง เป็นคนที่มีน้ำใจโอบอ้อมอารีกับหมู่ญาติและเพื่อนฝูง เป็นที่รักของทุกๆคน แต่นิสัยที่สุภาพร่าเริง พี่ชายมีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง จึงทำให้ต้องพบปะผู้คนมากมาย และด้วยอาชีพนี้ทำให้ต้องมีการดื่มเหล้าสูบบุหรี่กันเป็นอาจิน ตามธรรมเนียมอาชีพของผู้รับเหมา ต้องเดินทางบ่อยๆทำให้ครั้งหนึ่งพี่ชายขับรถมาด้วยความเร็วและชนควาย ที่เดินตัดข้ามถนนมาเสียชีวิตคาที่ และด้วยความที่เป็นคนมีเมตตาจึงเกิดความสงสารควายตัวนั้นและก็เป็นภาพติดตาตลอดมาพี่ชายมีโอกาสบวชพระระยะประมาณ1 เดือน ด้วยศรัทธาในหลวงปู่จามพระกรรมฐานที่จังหวัดมุกดาหาร ทำให้มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมและอุปถากหลวงปู่ ตลอดระยะที่บวชด้วยความเลื่อมใส ภายหลังที่สึกมาแล้วก็จะแวะเวียนไปถวายจตุปัจจัยไทยธรรม กับหลวงปู่และพระภิกษุที่วัดอยู่เนืองๆนอกจากนี้ พี่ชายก็จะมีโอกาสร่วมบุญกฐินผ้าป่าสร้างวัด และบริจาคเพื่อการสาธารณกุศล ตามกำลังเรื่อยมา เช้าวันศุกร์ ลูกได้รับแจ้งข่าวร้ายทางโทรศัพท์ว่า พี่ชายได้เสียชีวิตเพราะถูกฆาตกรรม แล้วก็นำศพไปเผานั่งยาง พร้อมกับรถยนต์ส่วนตัวที่ขับมาจากมุกดาหาร ตั้งแต่ช่วงเวลาราว 4 โมงเย็นของวันพฤหัสบดี ด้วยความโหดเหี้ยม ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับคนร้ายที่ยิงพี่ชายได้ที่อำเภอทับสแก โดยคนร้ายได้ให้ปากคำว่าฆ่าเพราะความหึงหวงกลัวพี่ชายไปแย่งแฟนสาว ซึ่งนั่งรถยนต์พี่ชายมาด้วยกัน แต่ญาติๆไม่คิดว่าจะเป็นเช่นนั้น นี่เราฟังดูแล้ว ชาตินี้ก็สั่งสมบุญนะเป็นคนอัธยาศัยก็ดีดีโอบอ้อมอารีกว้างขวางบวชก็ได้บวชด้วยแล้วก็ได้ปฏิบัติ พระสุปฏิปันโน ทอดกฐินผ้าป่าสร้างวัดบริจาคสาธารณกุศล ไม่น่าเลยนะเจออย่างนี้เนี่ยนี่ถ้าหากว่า เป็นนักบุญบางคนที่ไม่เข้าใจนะ มีความทุกข์ทีเดียวนะ
ครับ
เกิดข้อสงสัย ทำไมทำดีแล้วโดนยิงตายถูกเผานั่งยาง หรือถูกฆาตกรรม
ครับ
แต่เรื่องกฎแห่งกรรมนี่มันเป็นเรื่องซับซ้อน ในสิ่งที่ตาเราเห็น กับบางสิ่งที่ตาเราไม่เห็น อดีตก็ดี ปัจจุบันบางอย่างเราก็เห็นบางอย่างก็ไม่เห็น
ครับ
ยิ่งอนาคตไม่เห็นเลย มันซับซ้อน อยู่ในตัวเรานี่แหละแล้วก็ในตัวของทุกๆคนในโลก เห็นไหมเจ้าว่ามันเป็นสิ่งที่น่าศึกษาทีเดียวเนี่ย
ครับ
เอ๊ะภาพเห็นเป็นคนดีแต่ทำไมเจออย่างนี้
ครับ
เหมือนกับถวาย อาหาร แด่พระปัจเจกพุทธเจ้า พอเลยไปนิดเดียวฟ้าผ่าตาย
ครับ
บุญไม่ช่วยหรือไงนี่ พูดกันติดปากพูดกันไปก็พูดกันมาเงี้ย ติดปากกัน มันมีเรื่องซับซ้อนกันอยู่ เอามาถึงคุณตาของลูก คุณตาของลูกท่านละโลกไปเมื่อปี 2535 โดยอายุ 72 ปีเป็นคนจีนที่อพยพมาจากซัวเถาเมื่อยังหนุ่ม ต้องทำงานด้วยความลำบากดิ้นรนหาเลี้ยงครอบครัวเพราะมีลูกถึง10 คน เมื่อวัยกลางคนครอบครัวจึงมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ลูกจำได้ว่าคุณตาเป็นคนใจดีสำหรับหลานๆเสมอ ชอบทำบุญสาธารณกุศล แบบคนจีนทั่วไป แต่ไม่ค่อยชอบทำบุญกับพระ เพราะคุณตาเนี่ยมีความรู้สึกว่าพระขี้เกียจ
ครับ
ไม่ทำมาหากิน ซึ่งความคิดนี้ก็ถ่ายทอดไปยังลูกชายของคุณตาทุกคน5 คนแต่ในลูกสาว5 คนของคุณตานั้น กลับเป็นนิสัยเหมือนคุณยายคือชอบทำบุญตั้งแต่เด็ก ในฐานะก็เป็นพระหนึ่งองค์เดี๋ยว
ครับ
ขอประท้วงนิดหน่อย
ครับ
จะเป็นพระหรือโยมเนี่ยก็มีทั้งขยันและขี้เกียจละจ้า เราจะไปเหมาว่าโยมเนี่ยขี้เกียจทั้งหมดก็ไม่ได้
ครับ
เช่นเดียวก็จะไปเหมาว่าพระ ขี้เกียจทั้งหมดมันก็ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
ขยันก็มีขี้เกียจก็มี ถ้าจะว่า อะไรล่ะครูไม่ใหญ่เป็นพระขี้เกียจ ขี้เกียจในแง่นี้คือขี้เกียจเที่ยว
ครับ
ขี้เกียจอู้สร้างบารมี
ครับ
ขี้เกียจ อยู่เฉยๆโดยไม่สร้างบุญกุศล
ครับ
หรือขี้เกียจ อะไรล่ะ ไม่ชอบชวนญาติโยมมาทำบุญอะไรต่างๆนั้น ถ้าขี้เกียจ เนาะประเด็นนี้ว่าขี้เกียจเที่ยวแล้วก็โอเคเนี่ย แต่ว่าไม่ได้ขี้เกียจสร้างบุญกุศลหรอกสร้างบารมีตลอด จนกระทั่งเขากล่าวหาว่าขยันเกินไปด้วยซ้ำ ขยันเกินไป คืออย่างนี้นะจ๊ะ เมื่อโยมกับพระเนี่ย มีเหมือนกันคือมีทั้งขยันทั้งขี้เกียจเนี่ย เราเหมาไม่ควรจะเหมาหมด แล้วก็มาดู ว่าพระก็คืออดีตฆราวาส แต่ว่าเห็นภัยในวัฏสงสาร จึง ปลีกตัวแสวงหาวิเวกปลีกจากสังคมที่มีแต่ความสับสนวุ่นวายนะ มาแสวงหาพระธรรม แสวงหาพระนิพพาน เพื่อที่จะได้หลุดพ้นจาก วัฏสงสารซึ่งมีภัยมาก เพราะฉะนั้นงานของพระเนี่ยจึงแตกต่างจากงานของฆราวาส งานทำพระนิพพานที่แจ้งกับงานเพื่อแสวงหาโลกิยทรัพย์ หรืองานแสวงหาอริยทรัพย์ของพระ กับงานแสวงหาโลกิยทรัพย์ของโยมเนี่ย ภาพข้างนอกดูต่างกัน ดูต่างกันคือข้างนอก โยมนั้นเคลื่อนไหว จึงดูขยัน แต่การแสวงหาอริยทรัพย์ภายในของพระท่านนิ่งแล้วขยันขยันนั่งหลับตานิ่งๆทำความเพียร จะยืนจะเดินจะนอนเนี่ยทำความเพียร เดินทำสมาธินั่งทำสมาธิยืนทำสมาธินอนทำสมาธิ หรือสวดมนต์ไหว้พระ นั่นก็คือความขยันของพระนะ หาทรัพย์ภายใน แสวงหานิพพานหรือทำพระนิพพานให้แจ้ง งานมันต่างกันตรงนี้ วิธีการมันต่างกันแต่ขยันไม่ขี้เกียจหรอก เหมือนที่เคยยกตัวอย่างว่า เราดูผนังตึกเหมือนอยู่เฉยๆแต่จริงๆแล้วผนังกำลังทำงานกำลังแบกคานแบกหลังคา เราดูหลังคาอยู่เฉยๆแต่จริงๆหลังคาก็กำลังทำงาน กันแดดกันลมกันฝนให้กับเราต้นไม้นี่อยู่เฉยๆมันทำไมเราต้องไปรดน้ำให้มันทุกวันทำไมไปเดินไปหาน้ำกินเอง
ครับ
จริงๆมันก็กำลังทำงานอยู่นะ
ครับ
มันก็ขยันนะ
ครับ
ขยัน ทำมาหากินไปตามภาษาเพราะมันเป็นต้นไม้มันก็อย่างนั้นถ้าต้นไม้เดินได้มันยุ่งเลย แล้วก็มีดอกมีใบมีผลมาให้เพื่อนมนุษย์พระก็เหมือนกันเนี่ย ก็มีคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย มาให้กับญาติโยมเราต่างต้องพึ่งพาอาศัยกันนะจ๊ะ พระต้องพึ่งวัตถุทาน จากโยมเพราะพระไม่ได้ทำมาหากินต้องพึ่งอาหารพึ่งข้าวพึ่งน้ำพึ่งขนมพึ่งจีวรพึ่งอะไรต่างๆเสนาสนะก็พึ่งวัตถุทานจากโยมแต่โยมก็ต้องพึ่งธรรมทานจากพระ เพราะว่าโยมเนี่ยไม่มีโอกาสมาแสวงหาธรรมะหรอก หรือมาอ่านธรรมะเพราะต้องทำมาหากินเราจะเห็นได้ว่าเนี่ย เราเกื้อกูลกัน เราต่างพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ถนนก็พึ่งรถรถก็พึ่งถนนถ้าไม่มีถนนรถก็วิ่งไม่ได้ ถ้าหากว่าถนนไม่มีรถพังอีกเหมือนกันสร้างมาเนี่ยไม่วิ่งเนี่ยเดี๋ยวก็แตกเดี๋ยวก็ปูดเดี๋ยวก็ดูนี่ มันก็ต่างคนต่างก็พึ่งพากันเพราะฉะนั้นเนี่ยขอยืนยันว่า พระขี้เกียจไม่ทำหมากินใช่ แต่ว่าไม่ได้ขี้เกียจสร้างความดีหรือแสวงหาพระนิพพาน หาอริยทรัพย์ภายใน เพราะฉะนั้น ต้องแวะข้างทางตรงนี้ทำความเข้าใจเพราะว่าครูไม่ใหญ่ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันเพราะนั้นก็จะต้องอธิบายทำความเข้าใจให้ดีนะจ๊ะเมื่อคุณตามีชีวิตอยู่นั้นน่ะคุณตาไม่ค่อยมีความผูกพันกับลูกๆเท่าไหร่นัก เพราะคุณตาอาศัยอยู่กับภรรยาน้อยที่จังหวัดอุบลราชธานี ภรรยาน้อยๆนานๆจึงวนเวียนมาเยี่ยมคุณยายและลูกๆสักครั้งแต่ลูกๆทุกคนก็ให้ความรักเคารพดูแลเลี้ยงดูคุณตาเสมอ แต่ช่วงปลายชีวิตคุณตามีโรคเบาหวานและความดันบ้าง แต่โดยทั่วไปคุณตาก็ดูแข็งแรงดี เช้าวันที่คุณตาจากไปนั้นลูกๆสังเกตเห็นว่าสายแล้วแต่คุณตายังไม่ตื่น จึงขึ้นไปปลุกคุณตาให้ลงมาทานข้าวเช้า ก็เห็นคุณตานอนตะแคงกอดหมอนข้างหลับปกติ แต่หมดลมหายใจไปแล้ว ซึ่งการจากแบบกระทันหันของคุณตาเช่นนี้เนี่ยทำให้ญาติๆหลายคนบอกว่าคุณตามีบุญมาก ถึงได้หลับและตายไปเลย ไม่ต้องทรมานสังขารและทรมานลูกหลานที่ต้องเลี้ยงดู แต่ลูกนึกในใจว่าจะดีได้อย่างไร เพราะตายแบบขาดสติไม่รู้ตัวเลยผู้ไม่รู้ก็คิดอย่างผู้รู้ก็คิดไปอีกอย่าง ถ้าจะตายให้ดีมันต้องตายก่อนตายนะ คือ เข้าธรรมกายนี่นะ แล้วฟึด ไปเลย อย่างนี้รู้สึกดีเหมือนกันนะดีไหม
ดีครับ
นี่ถ้าจะไปอย่างนี้นะสง่างามทีเดียวแหละพี่ชายมีบุพกรรมอะไรจึงตายในสภาพที่ทุกข์ทรมานอย่างนั้น พี่ชายของลูก ตายก่อนแล้วถูกเผา หรือถูกเผาให้ตายครับอารมณ์ความรู้สึกในขณะนั้นเป็นอย่างไร พอจะนึกถึงบุญถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่พึ่งได้บ้างไหมครับหลังจากตายแล้วรู้สึกอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาอยากจะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับญาติๆฟังบ้างไหมครับ และเรื่องราวเป็นอย่างไรครับ ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ได้รับบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่ครับ ความคิดของคุณตาที่คิดว่าพระขี้เกียจไปทำมาหากิน มีผลอย่างไรกับคุณตาหลังจากละโลกไปแล้วบ้างครับ คุณตาทำบุพกรรมอะไรมาจึงละโลกอย่างสบายๆตายแบบนี้จะมีสติระลึกถึงบุญที่ทำหรือเปล่าครับ คุณตาตายแล้วไปอยู่ที่ไหนรับบุญที่อุทิศไปให้หรือเปล่าครับ นี่น่าศึกษาเนอะ
ครับผม
เนี่ยน่าศึกษาทีเดียวเลย อยากฟังว่าจ๊ะ
อยากครับ
จะได้หายง่วง
ครับ
พี่ชายเนี่ย ในปัจจุบันนี้ เห็นแต่ภาพดีๆซึ่งภาพดีก็จะต้องส่งผลดีนะ แต่ว่า พี่ชายในอดีตชาติมันอีกภาพหนึ่งนะ คนเราเกิดมาในหลายภพหลายชาตินะ พี่ชายในอดีตชาติอันนี้ฝันในฝันนะ ได้เคยเกิดเป็นโจร ได้ไปปล้นครอบครัวหนึ่งแล้วก็ฆ่าเจ้าทรัพย์ตาย
ครับ
แล้วก็ได้เผาเรือนเจ้าทรัพย์ทิ้ง กับอีกชาติหนึ่งนี่คนละชาติกันนะ
ครับ
ก็ทำคล้ายกัน โดยได้เกิดมาเป็นชายหนุ่ม ได้ทะเลาะวิวาทกับหนุ่มคนหนึ่งด้วยเรื่องผู้หญิง เพราะชอบผู้หญิงคนเดียวกัน จึงได้นัดแนะนักเลงไปรุมฆ่าหนุ่มคู่อริตาย และก็เผาเรือนเขาทิ้ง กรรมหนักๆนะ ได้ใช้ไปแล้วในอดีต ที่เป็นส่วนของกรรมนะ โดยไปตกมหานรก แล้วก็ไปตามขั้นตอนคือไปอุสธนรกไปยมโลกอะไรเงี้ยไปตามขั้นตอนของกรรมมาแล้วปัจจุบันใช้เพียงแค่เศษกรรมจ้าที่นั่งยางนั้นเศษกรรมนะส่วนนั้นใช้ไปแล้ว เห็นไหมภาพมันตัดกันเลยเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นจะศึกษาไอ้เรื่องกฎแห่งกรรมได้ดีมันต้อง ปฏิบัติธรรมให้พบพระในตัว ถ้ายังไม่พบก็เชื่อคำสอนของผู้หมดกิเลสก่อน พี่ชายถูกเผาก่อนตายโดยคนร้ายเนี่ย หลายคนนำมารุมซ้อม
ครับ
จนหมดเรี่ยวหมดแรงสลบเลยเนี่ย ทั้งทำร้ายด้วยอาวุธ แล้วก็ถูกมัด นำมานั่งยาง ราดน้ำมัน และก็เผา ตอนนั้นยังไม่ตายนะ
อ๋อ
แต่ว่ามันหมดแรงสลบแต่พอถูกเผาก็รู้สึกตัวขึ้นมา
อ๋อ
ดิ้นรนใจพ้นแต่ว่าถูกมัด แต่ก็ไม่พ้น
ครับ
จึงตายอย่างทรมาน
โอ้ย
ดิ้นรน คนร้ายฆ่าเพราะหึงหวงสาวคนรัก
ครับ
ก็เป็นภาพในอดีตของพี่ชายนั่นแหละ
ครับ
พอตายแล้วกายละเอียดก็หลุดออกมา มีความรู้สึกเหมือนวิ่งออกมาจากกองไฟโดยที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองตายคือรู้สึกดิ้นดิ้นแล้วมันวุบแล้วหลุดออกมาเลย
โอ้
นึกภาพออกไหมจ๊ะ
อ๋อครับ
เหมือนวิ่งออกมาจากกองไฟ
ครับ
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองตาย จึงคิดพยายามที่จะหลบหนีเพื่อจะกลับมาบ้าน
ครับ
แล้วก็แวบมาที่บ้านเลย
ครับ
วนเวียนอยู่ ที่บ้าน พูดกับคนโน้นคนนี้แล้วไม่มีใครรู้เรื่อง
ครับ
จึงรู้ว่าตัวเองตายพอครบวันที่7ก็กลับไปที่ตัวเองถูกเผาอ่ะ
ครับ
มันแวบไป
ครับ
โดยกระแสกรรมที่มันดูดไปตรงนั้น
ครับ
ตายตรงไหนก็กลับไปตรงนั้น เพราะไม่ใช่ตายแบบธรรมดา
ครับ
และถูกเจ้าหน้าที่ที่มารออยู่
อ๋อ
เขามาคอยเลย
โอ้
พาตัวไปเที่ยวยมโลก
เที่ยว
เพื่อไปพิจารณาบุญบาป
ครับ
ก็รู้ตัวว่าได้มาใช้กรรมเก่า จากพญายมราชแล้วคือพญายมราชท่านก็ เปิดให้ดูอะไรต่างๆเหล่านั้น ไอ้สวรรณเลขาเปิดดู เป็นภาพปรากฏเกิดขึ้น ก็รู้อ๋อมาจากกรรมที่เราได้กระทำไว้จากในอดีต แล้วก็ถูกซักถาม เรื่องบุญ ก็ตอบได้ว่าตัวเคยบวชช่วงสั้นและได้อุปถากพระสุปฏิปันโน ก็เลย ถูกพิพากษาให้มาเกิดเป็นมนุษย์
ครับ
สร้างความดีขึ้นมาใหม่
โอ้
ในระหว่างรอการเกิดก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้
ครับ
เจ้าหน้าที่จึงพามาที่เมือง มาที่มนุษยโลกขณะนี้ยังเป็นกายสัมภเวสีรอการเกิดเป็นมนุษย์อยู่และยอมรับสภาพว่าเป็นกรรมเก่าของตัวที่ได้กระทำมา ยอมรับสภาพเลย
ครับ
ก็คอยการเกิด มันยังไม่ได้จังหวะเวลา
ครับ
เห็นไหมการเกิดไปเป็นมนุษย์ต้องคอยจังหวะล็อกบุญมา ส่วนคุณตาหมดบุญสิ้นอายุไข ก็ตายเหมือนหลับไปเลย
ครับ
ก็วนเวียนอยู่ที่บ้านเมื่อครบ7 วัน เจ้าหน้าที่ก็มารับตัวไปยมโลกเลย พอเจอเจ้าหน้าที่ลากตัวไปก็ตกใจและกลัวมากถูกลากไปถึงลาน
ครับ
จำลานได้ไหมข้างหน้า
ได้ ครับ
อาคารพิพากษา
ครับ
แล้วก็ถูกจับถอดเสื้อผ้าแก้ผ้าไปเลยพอถึงคิวก็ถูกเจ้าหน้าที่ลากตัวไปอยู่ต่อหน้าพญายม พญายมราชได้ถูกซักถามชื่อที่อยู่ประวัติ แล้วก็ถามว่า เจ้ารู้ไหมทำไมจึงมาอยู่ตรงนี้ ก็ตอบว่าไม่รู้ แล้วก็ขอร้องให้พญายมราชปล่อยตัวเขาไปเถิดอย่าทำอะไรเขาเลยอย่าทำผมเลยครับท่านพญายมราช เราจะปล่อยตัวเจ้าได้ก็ต่อเมื่อเจ้าได้รู้เรื่องบุญกรรมที่เจ้าได้ทำเอาไว้ แล้วก็สั่งให้สุวรรณเลขาเปิดบัญชีบาป ฉายให้ดูก่อน ปรากฏว่ากรรมที่หนักๆก็มีกรรมเจ้าชู้และกรรมดูหมิ่นดูแคลนพระสงฆ์ ว่าพระขี้เกียจ
โอ้
ไม่ทำมาหากิน แล้วก็ถามเรื่องบุญว่าเคยทำบุญอะไรบ้างก็ตอบว่ามีทำสาธารณกุศลบ้างแต่ก็ไม่ได้มากมายนะ ในที่สุดก็ถูกพิพากษาให้ปล่อยตัวจึงถูกนำไปประตูที่จะไปสู่เมือง
เมือง
ถูกปล่อยตัวไปละ เมืองอะไร
เอก
เปรตอสุรกาย ไปสู่ประตูที่จะไปทางนั้น แล้วก็ได้ถูกดูดก็ไปสู่เปตโลก
ฮะ
ไปเป็นเปรต มีลักษณะผอมดำสูง มีหนอนชัยที่ปากเพราะกรรมดูหมิ่นดูแคลนพระสงฆ์
ครับ
แล้วก็มี อุปกรณ์ ของตัวนั่นแหละใหญ่หนักเหมือนตุ้มเหล็กทุกทรมานมาก
ครับ
เพราะว่า มีความมักมากในกาม
ครับ
มีตุ้มเหล็ก
ครับ
ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ ก็ทำให้อายุความเป็นเปรตน้อยลงไปให้อุทิศบุญไปให้เรื่อยๆบ่อยๆในทุกๆบุญ ที่ทำ
ฝัน ฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย